เนี่ยคือ การทำร้ายล้างครับช่วงนี้เมื่อกี้เรา บู๊กันไปยกใหญ่ นี่คือจอร์ด
ไปข้างล่าง
เมาอย่างเดียวจอร์ดเมาอย่างเดียวครับจอร์ด
ไปข้างล่าง
ดูนี่คือเด็กเกษตรครับ ฉายาเขาบอลเปิดบริสุทธิ์
ข้างล่างข้างล่าง
ดูข้างล่างครับโอ้โห คนอะไรเนี่ย
เฮ้ยว่าให้กูดีๆ
อันนี้คือ
เปิดบริสุทธิ์บ้านแม่ง
ออกรักลูกรักเมียครับโอ้โหเขามาไกลเขาอยู่เสเด็กเสด้วยกันนั่งด้วยกันครับ ดูสภาพรอบๆตอนนี้ โอ้โห ผมไม่มีอะไรมากครับผมไม่กินเหล้าครับวันนี้ผมกินโค้ก กินโค้ก โอ้ วันนี้กินเลี้ยงครับกินเลี้ยงผัดปด1/56 101ครับ กินเลี้ยง ฉลองผัดปดครับ วันนี้ โอ้ จัดโต๊ะจีนมาชุดใหญ่ เต็มข้าวเต็มโต๊ะ
ที่สาขาเหินครับสาขาเหิน
อันนี้ก็ ดูคลิปอย่างเดียว นี่ครับดูสักขาโหดเขาดูคลิปอย่างเดียว ฉายาครับ
ขาหืน ห้วย
ขาเหิน ของ101ครับคนนี้ เห็นมีดไม่ได้ครับเห็นมีดเป็นวิ่ง วิ่งขึ้นกองร้อยอย่างเดียวครับคนนี้
กูที่บ้าน
ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ ก็แค่อยากจะบอกทุกคน ว่าวันนี้กินเลี้ยง ชาวโซเชียลแฟมทุกคน
เยี่ยไปโพสต์ใส่เลย เยี่ยไปโพสต์งานเขาเลยมึง ของเหรียญ
จอร์ดนี่เมาอย่างเดียวเมาอย่างเดียวจอร์ด
ได้กูบ่เห็น